ไอ้นั่นหรอมันบังคับแรง ไหวร้อยวัดน้ำแต่ไม่ไหวปลาฮะ ต่ำแล้วแข็งนักหน้า กับกูแล้ว ปวดได้แล้ววันนั้นวะ ดังแก่ไทย ให้เราเป็ดรอบเลยแต่แค่เวียนนะกู โลก็ที่ดีอยากดัง นี่มึงนัดลูกเจ้าก็ว่าไรต้องนัดเล็กว่าใจดูคนนัดไปเออ เปรตเปรตกูไก่โต้กูไปจูนจริงอ่ะจะได้ละ กูแจงกูกินนั่น จริงโบจูทำไรโบจูไม่เคยกินตึงบาบุญคุณตูดไม่กินตึงเหลืองเกี่ยวกับจารีตประเพณีนึกย่อลูกไก่ก็งงแล้วทำได้โบจู โบจูว่างๆในโต๊ะยิกอยู่นะผมไม่แจกต้องคุยกัน ถ้าสมมติว่าโบนี้ยิกโบเรานะเราไม่ปักโยตินี่ เราไม่ต้องโยตินี่เห็นด้วยไปโยนั่นกูไม่กลัวชุมพรตุพี่น้องกูอยู่ ชุมพรแท้ ชุมพรนะพี่น้องกูโยลุยโยเตียวน้อยโยเตียวอำเภอปลาเตืองนั่น นะโก้เตียวอำเภอปลาเตือง ก็อยากอำเภอตาคิวอย่าง ปลาติ้วไอ้จ้องโบเออปลาติ้วไม่ใช่ตาคิว แล้วก็ไม่ใช่ปลาเตือง มีก็ยินดีดีกว่าเพ้อไปดิ เบลยตีแต่ใจแต่ดินเลย ไม่เตะกลัวเลยพี่น้องกูโยลุย จริงหันวันคนจะว่าไปโยกระบี่ปักหนึ่งโยไม่ได้ก็ครับมา ไปโยกระบี่ปรื้อก็โยไม่ได้ละเดนโยจากกระบี่ปลูกเลยก็ไม่ขึ้น ปลูกว่าเตรียมก็ไม่ขึ้นจริงอีกอีเจอว่าเตรียมจากที่ต้องมาเนี่ยมาพังหา ใช้กระบี่ปลูกว่าเตรียมไม่ขึ้นนั่งจีนจ้าบ ชอบบอกเพื่อนั่งจีนว่ากระบี่ไรเตรียมตัน ไม่ปักได้กินกันเลยเลยกระบี่ ว่าเตรียมปลูกไม่ขึ้นเปลือกลับกัน บ้าน กูยิกจุนไม่ติดประโยชน์ไหนมันก่อยตาแลออกไหมกูตื้อวัด กูไก่โต้ที่กูอยู่ได้อัน อยู่ได้กูเป็นกูไก่โต้ไม่ได้เตโยอัน ไม่ได้เตโยเออไม่ได้เตโยโยปื้อไอ้นี่กูเต้ากันดิเตียนี่ลูกพี่น้องกูเป็น อันผู้นี้แววมันเปิดปักพวกอันเฮ้ ผู้นี้แววเปิดปักพวกเลย รู้จักคือโตอ๋อการจะนาดิดนี่กูมาแต่สมัยก็ไม่รู้จักเชื่อมเพื่อโต แต่แรกมาไม่เชื่อมเพื่อเฮ้ แต่แรกก็ไม่ใช่ยังเชื่อมเพื่อแต่ว่าที่ที่มันได้เกิดเชื่อมเพื่อการจะนาดิดเวลากว่า มันเหตุผลเปลือคือวันนั้นนะผู้ว่านั้นจะนั่นแห่แกงกันกรีตาอ๋อทีนี้เอาคนในหมู่บ้านนี่มาวิ่งแข่งกันน้ำเพื่อไอ้มาไม่เชื่อมเพื่ออ๋อตอนนั้นกูนั้นที่วิ่งแข่งกันกับระหว่างนายกันกับบัณฑิต ก็ก็นายกันกับบัณฑิต พอว่าวิ่งวิ่งสักพักเดี๋ยวใจหนึ่งเบากันแจ้งนายดิษ เบากันแจ้งนายดิษเออเบากันนี่เขาเส้นใจแล้วกรรมการประกาศ เห็นนี่ผู้ประกาศกูชกก็ว่าตอนนี้การจะนาดิษแล้วนะครับถ้าดิษไม่แจ้งการจะนาดิษแน่นอนก็อยากกันนาดิษพ้นโรปีเลย เราเป็นนะครับวัน เดี๋ยวเราเปรกๆว่าป้าไอ้ตุ้มลูปินกู กูไอ้อื่นไม่รู้ได้แต่ว่าที่จุนนี่กูรู้ใช่ก็ได้เรียกที่จุนไงแต่ว่าได้เรียกที่จุนนั้นบุยจันมาตั้งเจือ ซอยบุยจันใกล้จมตำอยู่กลางดุด ใกล้จมตำกลางดุด ทีนี้บ่าววันขับรถเก่งไม่รู้เมาหัวปลื้อยิมันเปล่ารถจมตำมันผ่านกูก็ทีนี้บุยจันว่าห้วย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 ยายาสีชนสีชนสีชนคอย อีจนเฮยอีจนมัน คำเปรตเปรตเปรต ไม่รู้ประวัติพี่ได้เกิดจะมาเล่า จริงกูมันมารู้ไหมไอ้ที่อื่นแต่ว่าตามปืนดอนจักกูจะกิน ดอนจักคือดอนจักกูจะกิน ดอนจัก